มันงามกว่ามันไปตลาด
มาจ้ามาจ้า
เดี๋ยวล้างมัน
วันนี้นะคะเอฟ
เอียงกว่า
ซี ชวนมากินเนื้อย่างนะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าใหม่เป็นคนน่ารักค่ะ ใครๆก็อยากชวนนะคะ มาค่ะ มากินเนื้อย่างด้วยกันนะคะ ไหนใครรักฟ้าใหม่ ชาแนล
อุ้ยอาบน้ำแล้วนะแต่อันนี้ยังอยู่อยู่เลย
<laughs> นี่
ไปได้อีกใช่ไหม
หายแล้ว
ไปได้อีก
<laughs> ไปได้อีกอยู่
น้ำสะอาดอยู่
เมื่อคืนนะคะ ดูหมอลำกลับบ้าน ถึงบ้านตีอะไรตีสองกว่าเนาะ
สองกว่าจะไปสาม
ถึงบ้านตีสองกว่านะคะ เพราะว่า
จ่ายแล้วโอเคแม่ไปต่อ
ไม่รู้ทางขับรถช้านะคะ
จ่ายแล้ว
วันนี้ เอฟ ซี เขากินเนื้อย่างเขาไลน์บอกเพิ่งตื่นนะคะเพิ่งมานะคะ
ไลฟ์ทางไหนนี่
มาค่ะ มามากินเนื้อย่างด้วยกัน
ไลฟ์ทางไหน
อันนี้อันนี้ถ่ายคลิปสั้นค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยกินแต่ค่อยไลน์นะคะไฟน่าจะอ่อนเดี๋ยวเติมไฟดีไหมเดี๋ยวยกก่อน
เออว่ะ
เดี๋ยวหาถ่านก่อน ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาเนี่ย
เดี๋ยวช่วย
เอาให้ดูก่อน จะเปลี่ยนไฟเนื้อย่าง
ลืมลืม
แซ่บๆนะคะ
ลืมดูไฟให้
มามามา
น่ะหนูน่าจะเอาอันนี้ไปห่อ
วันนี้มาบ้าน เอฟ ซี นะคะอ่าเนี่ยมานั่งกินเนื้อย่าง
ห่ออะไรของขวัญคนเก่ง บ้าน
นุ่งกางเกง นุ่งกางเกงขาสั้นมาเลยนะคะ
ของผู้ใด
มามากินด้วยกันนะคะอันนี้น้องเฟิร์ส
โอ้
น้องเฟิร์สสวัสดีครับ อ่าน้องเฟชชี่ค่ะ
กินแม่เหรอ
เฟชชี
สวัสดีค่ะยัง่
เฟชชี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนคนเก่ง
ไหนเฟชชี่สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะเฟชชี่มาตรงนี้แล้ว
เอาอันนั้นของแม่ไป
เฟชชี่วันนี้เขินนะคะ
ว่าที่แม่เอาให้อ่ะอันเล็กๆไปไหน
วันนี้ เดี๋ยวจิ้ม เดี๋ยว
เออ
ชิมน้ำจิ้มนะคะ ผู้จัดการเก่าร้านเนื้อย่างนะคะทำน้ำจิ้มให้กินนะคะ
เออเออ
แล้วของแม่ซื้อให้ทำไม
หยุดไลฟ์หยุดพูดยัง
มันน้อยเกินแล้วยายยายไม่
จะเล่าอะไรให้ฟัง
ยังยังค่ะอีกแปด
ได้ก็กลัวมันจะแตก
อีกแปดนาทีแปดนาที อันนี้คลิปยาวแปดนาทีนะคะ <laughs> ได้ถ่ายคลิปนะคะ
แต่อยู่ห้องแม่ก็หลายอันอยู่
ให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้
ไฟนี่
มากินบ้าน มีกินเนื้อย่างบ้านบ้าน
เออเอาอันนี้
เอฟซี นะคะ โอ้โหน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ
ของแม่ไหมล่ะนั่นแล้วแม่ไปเดินทางมา
ทุกคน อันนี้น้ำน้ำจิ้มสูตรฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่เคยเปิดร้านเนื้อย่าง
มีอยู่ซื้อให้
อันนี้คือ เอฟ ซี น้องเขาเคยเป็นผู้จัดการร้านให้ฟ้าใหม่นะคะ เป็นทั้งน้องเป็นทั้ง เอฟซี
อุ้ยแล้วไป
และเป็นทั้ง
เอามา
ทุกอย่างของฟ้าใหม่นะคะ นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ
เอาไหมล่ะเอาก็เอาไป
ร้าน ฟ้าใหม่เองนะคะ
ฮะ
อร่อยมากนะคะ นี่ขนาดเพิ่งทำนะคะ
อะไรนะ
ทำเมื่อวานยังไม่กลมกล่อม
เอา
อีกสองวันจะอร่อยนะคะ
ไม่ถ้าเอาแม่จะได้ไม่เอากลับ
เอาเอา
อร่อยมาก
ใคร
เป๊ชี่ฟ้าใหม่ขอ
นั่นเอาของแม่
น้ำเปล่าหน่อยเสิร์ฟฟ้าใหม่หน่อยแล้วเดี๋ยวจะเห็นเด็กน้อยเสิร์ฟน้ำนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอยก่อนสิลูก
นี่ว่าเกี่ยว
เดี๋ยวจะมีเด็กน้อยนะคะ มาเสิร์ฟน้ำอยากให้เด็กน้อยเสิร์ฟน้ำเอาเองก็ได้นะคะแต่ เปชี่เขาจะเป็นคนน่ารักนะคะเวลามาบ้านทุกคนจะเรียก
ทำไมมันไม่มีไฟแรงวะ
ฟ้าใหม่ ชาแนลมาแล้วฟ้าใหม่ชาแนลมาแล้วนะคะแล้วเขาก็จะ
จะกินกันจนไฟหมดเนาะไม่ดูไฟเนาะ
วิ่ง วิ่งเอาน้ำให้กินนะคะอันนี้เนื้อย่างนะคะมามา
แม่ลองจับดูดิเช็คร้อนยัง
ไปที่เนื้อย่างนะคะ
ไม่เอา
ให้ดูเนื้อย่างนะคะ ไม่ให้ดูคนนะคะ มาเร็วมาเร็ว เรียกเรียกน้ำย่อยนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคะ
แม่แล้วหนูกินหมูอันนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งแล้วหนูวางไว้เลย
เรียกน้ำย่อยแล้วนะคะ
แล้วแต่เลย
ใส่ผักนะคะ ผักสดๆนะคะ ทุกคนมาค่ะมาค่ะเขาอิ่มกันหมดเลยนะคะ เจ้าของบ้านอิ่มแล้วเพิ่งมานะคะเพิ่งมาพอดีกำลังจะออก
มันสายเนาะ
กำลังจะออกออกมานะคะ บอยบอยบอยเกาหลีนะคะพระเอกประจำช่องอีกคนนึงไม่สบายโทรมาหาแล้วก็ ป้าทิไม่ได้ไปหานานแล้วบอยเกาหลีคิดถึงให้แม่โทรมานะคะ แม่ถามว่าอยู่ไหนอยู่บ้านสาวให้มาให้มาหาเธอถ้าจะมามาหาบ้านสาวนะคะบอกเขานะคะ ใส่ผักกันนะคะ
เจฟ้าใหม่ชาแนล
ว่าไงคะเสิร์ฟน้ำเจ๊หน่อยสิเจ๊อยากกินเป๊ปซี่นะคะ เจ๊อยากกินเป๊ปซี่เสิร์ฟน้ำเจ๊หน่อยสิ
ก็ไปเอาไอ้นี่อยู่
จะมีคนมาเสิร์ฟน้ำ
ก็ไปเอาอะไร
น้องเปชี่เขาเรียกฟ้าใหม่ว่าเจ๊ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกัน อ้าวเอาแก้วมาด้วยน้องเปชี่เขาเขาเสิร์ฟน้ำขวดใหญ่เลยนะคะ
อะไร ถามเขาแต่หนู
นี่แหละค่ะความอบอุ่นนะคะการที่เราสร้างสามสายสัมพันธ์ดีๆนะคะ
เอาแก้วไปทำไมคะ
เราอยู่ที่ไหนเราก็ไม่อดนะคะเพราะว่าเรา
แม่ก็มีเหยือก
มีอะไรเราแบ่งปันกันนะคะ
แม่ก็มีเหยือกของแม่
แลกเปลี่ยนกันนะคะมีน้อยกินน้อยคืออยู่กับน้องสาวนะคะคือน้องสาวก็เป็นพี่พี่น้องแท้ๆนะคะเป็นน้องที่เรานับถือกันเหมือนพี่น้องจริงๆนะคะ
เดี๋ยวรอกินกับแม่ก็ได้
เคยเป็นผู้จัดการร้านเนื้อย่างให้ แล้วเราก็มีอะไรเราก็จะปรับทุกข์กันมีอะไรเราก็จะช่วยเหลือกันแบ่งปันกันนะคะ มีน้อยก็กินน้อยมีมากก็กินมากนะคะแล้วแต่บางช่วงก็มีมากก็กินมากนะคะบางช่วงมีน้อยเราก็กินน้อยนะคะเราอยู่กันอย่างนี้มา มาแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะว่ามาบ้านหลังนี้ คือคิดว่าเป็นบ้านตัวเองนะคะถ้ามาบ้านหลังนี้ทีไร
โอ้ย
ตรงไหนก็คือเดินได้หมดนะคะแล้วก็หยิบทุกอย่างได้หมดเพราะว่าเหมือนบ้านตัวเองนะคะนั้นน้องเฟิร์นนะคะคนสวยนะคะเมื่อคืนอยากไปด้วยแต่พอดีอายุยังน้อยก็เลยไม่กล้าพาไปนะจะให้เป็นนางเอกประจำช่องอีกคนหนึ่งนะคะแต่ไม่ยอมเป็นนะคะ อีกคนหนึ่งน้องเฟิร์สเฟิร์สครับเฟิร์สสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยัง
ให้เห็นน้องเฟิร์สยายบังนะคะน้องเฟิร์สกำลังจะสวัสดีสวัสดีครับน้องเฟิร์สสวัสดีครับ
ไม่ได้ปิดฝานะลูก
น้องเฟิร์สเขาน่ารักนะคะเขาเป็นเด็กที่น่ารัก
อุ้ยไม่เฟิร์นแม่เฟิร์นมา
และบอกง่ายเมื่อวานเขาอยากไปด้วยแต่พอดีเราบอกว่าไปไม่ได้เป็นเด็กนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆจะพาไปเดี๋ยวมาน้องกีจะพาไปนะครับน้องเฟิร์สก็เป็นคนบอกง่ายเพราะพอยายบอกว่าไปไม่ได้เป็นเด็กแล้วมันไกลแล้วก็กลัวถ้ามันมันชุลมุนขึ้นมามันจะลำบากเพราะว่าการดูหมอลำเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่เราดูใช่ไหมคะน้องเฟิร์สเขาก็ครับครับเขาน่ารักนะคะเป็นเด็กที่บอกง่ายแต่ตัวตึงเฟชชี่นะคะไม่พูดไม่จายิ้มอย่างเดียวนะคะ
อันนี้หลบหน่อย
เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟด้วยนะคะเฟชชี่เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟนะคะ นี่เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟตอนนี้ก็ให้เห็นน้องเฟิร์สกับ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะเฟชชี่ไม่มาเข้ากล้องเลยนะคะ
จะเอาไปบ้านนะ อันนี้จะใส่ไฟเพราะมันไปร้านค้าอยู่ตรงนี้
เฟชชี่สวัสดีค่ะ
บอกมีทางออกมา
สวัสดีค่ะเฟชชี่สวัสดีค่ะเลยนะคะเขาเป็นวันนี้เขาแต่งตัวสวยเขาจะมาเป็นนางเอกประจำช่องนะคะเขาจะมาเต้นอะไรให้ดูก็ไม่รู้วันนี้นะคะก็คอยดูว่าเฟชชี่จะแสดงอะไรนะคะ
เท่า
พอละแค่นั้นแหละกลัวมันติดขึ้นมา
วันนี้เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปไว้นะคะ ไฟกำลัง
มันฟิว
ไฟกำลังลุกนะคะ
ก็พอแล้วไงก็จะทำยังไง
ไฟกำลังลุกตอนนี้ตอนนี้
ต้อง
เขาอิ่มหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามาช้าเขากินตั้งแต่กี่โมงกินตั้งแต่กี่โมงคะทุกคน
โอ้ทำไม ตั้งแต่เก้าโมงแล้วค่ะ
เขากินตั้งแต่เก้าโมงนะคะเขาเขาไลน์ไปบอกตั้งนานแล้ว
ฟ้าใหม่ตื่นสาย
แต่แต่ฟ้าใหม่ไม่เห็น เพิ่งเห็นเมื่อกี้ พอดีกำลังจะออกมาพอดีน้องแม่น้องบอยมอลินโทรไปหาว่าน้องบอยเกาหลีไม่สบาย
หมูยังไม่เกรียมเลย
คิดถึงอยู่โรงพยาบาลหนองกี่ ก็เลยมาอยู่ไหนอยู่บ้าน เอฟ ซี สาวนะคะบอกว่าถ้ามาให้ตามมานะคะ ตอนนี้เหมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าทุกคนเขากินตั้งแต่เก้าโมงเช้าก็อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราสบายนะคะ กินคนเดียวเหมา เหมาคนเดียวนะคะ เนี่ย เขาหมักหมูเป็นกะละมังเลยนะคะเนี่ย วันนี้อยู่นี่ถึงค่ำเลยนะคะ รับรองว่าทำคลิปอยู่นี่ถึงค่ำนะคะ
หนูกินเยอะเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปซื้อกุ้ง
หนูกินหมดขวด
อ๋อพอแล้ว
กัน
นึงแล้ว
ค่ะหนูกินไปขวดแล้วลูก
ซื้อกุ้งมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปซื้อกุ้งมาเพิ่มนะคะ
หลังไม่
เดี๋ยวสมทบทุนซื้อกุ้งกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็มานะคะ ยังมาทันอยู่นะคะ เนี่ยกำลังร้อนๆอยู่นะคะ มามาทันมาทัน ตอนนี้ เป็นของเราค่ะ หวานปากหวานปาก
พัด
เป็นของเราเขาอิ่มกันหมดแล้วนะคะ
มันบอกว่ากล้องหลอก
ฮะ
กล้องหลอกพะนะ
เดี๋ยวเรากินคนเดียว
คนไทยมือสั้น
บอแมนมันบอกว่าขาวนะ
คือประหาเนี่ย มันกลับบ้าน มันกลับบ้านบ่
มันจะได้กลับหรือว่าได้กลับเงินมันบ่ออก
มันอยู่ใส่ มันรู้เห็นอะไรกับเงินบอก ทุกคนนี่
นะคะเนื้อติดมันแซ่บๆ
หนูไปดูกรุงเทพ
มาได้จ้ะมาได้จ้ะ อืม แซ่บหลาย น้องขวัญมารอบสองแล้วนะคะ น้องขวัญรอบสอง
ยังไม่ได้กิน
จะไม่กินอ้าวเพิ่งมาเนี่ยอ้าว
วันเพิ่งมา
เรามีเพื่อนมีเพื่อน
วันเพิ่งมาไปนั่นอยู่
ไปซื้อกุ้งไหมล่ะ เอาตังค์ไปซื้อ มันจะสดมันมีอยู่เนี่ย
ไปรับลูกเพิ่งกลับมา
อืม
ลูกไปย่าพาไปนู่น
มีเพื่อนแล้วค่ะ เมื่อกี้คิดว่าได้กินคนเดียวเหมา น้องขวัญเพิ่งได้กินนะคะ
แล้วจะย่าเหรอคะ
มานะคะ มากินด้วยกันนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ ยังทันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ